ไง
ใครเป็นใครวะเนี่ย
กู
จิ๊บ
กูอยู่นี่
ใช่จิ๊บปะเนี่ยอยู่ไหน
กูอยู่นี่
ใคร
จิ๊บไอจิ๊บอยู่นู่น
อ้าวอ่าโอเค
ไอจิ๊บเป็น ผู้หญิงผมสั้น
แล้วพี่บึ้มใครอ่ะ
กู
เอ้ากูเป็นพี่มืดเหรอ
โนอุดม
กูเป็นโน้ตอุดมใช่ไหม
โนอุดม อืม
แล้วถ้าข้างหน้ากูโน้ตอุดมนี่คืออีผู้หญิงผมสั้นผมสีส้มผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้ส่วนมึงเป็น <laughs> พี่บึก
กูเป็นพี่บึกโอเค เดี๋ยวเอากระทะแป๊บ
กระทะกระทะ
กระทะกระทะเอาไปตีโอเคโอเคเอาไปตีไก่นี่
speedrun เลย มามาเล่นเล่นแบบ speedrun ต้องเร่งเร่งเลยแล้วอะ
เลยเว้ย
เอ้า
ตีไก่ตีไก่ไอ้เหี้ยไก่อยู่ไหนวะ
กันกันไกลอยู่ไหนวะ
ฮะ
ไก่ไก่ไก่ขอฟาดขอฟาดฟาดไก่ฟาดฟาดฟาดวงแม่งวงแม่งโอเค
อยู่กับกูอยู่กู ออกมาแล้วเหรอ
เอา เอาแม่มารีไปยัง
ยังยังไม่เปิดเลยใจเย็น
ไปไปเปิดเอาไปพระแม่มารีมาก่อน
โอ้เฮียเฮียเฮียตกใจไอ้สัส
เสียงอะไรอะ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา
ใครจะเป็นคนชุบเถอะ
ไปเราไปเปิดประตูชุบชีวิตคนอื่นกัน
เอาหน่อย
เปิดน้ำรอแล้ว
มันไหลหมดก่อนไง
อยู่นิ่งสิไอ้ไก่เหี้ยให้กูมาบ้องซะดี
ไป
อ่
เออ
ฟองไก่
า ไอโรคจิต
ไป
<laughs>
เย็ดตูดไก่ตูดเป็ด
ฟองไก่
กันไกลอยู่ไหนวะ
เจ็ดขี้ กันไก่อะอยู่กับกูกูพูดอยู่เนี่ยอยู่กับกู
ก็เปิดเร็วๆดิ
เอามาชุบชีวิตเร็ว
เปิดเร็ว
เปิดอะไรวะเดี๋ยว
ประตูชุบชีวิตเร็ว
เดี๋ยวไปเปิดตู้ชุบชีวิตกัน
อ๋อ เผื่อกรณีผิดพลาดใช่ไหม
แล้วใครแม่งเขย่าประตูเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
ใครวะไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวข้างในมันนะ
เอ้าใครมันเอ้ามีไก่นอนอยู่
นะ
ใครใครถือถุงปุ๋ยไปแล้ว
กูเนี่ยถือ
โอเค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 ตามตามตาม
โอเค
เหี้ยแม่งเคาะแบบกึกกัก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 มากเลย
เปิด
อืมเอ้ย พวกเราคงใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีหรอกเนาะถ้าเล่นแบบ speedrun เนี่ย
สเปรย์ก็แป๊บเดียวเอาจริงๆอ่ะ เอชุบไก่
ไปน้ำเขียว
โอเคชุบไก่ละ
ไปเปิดฝั่ง
ชุบไก่ละ
โอ้ย
นู้นเนาะ
เตรียมมา
ต้องไปเปิดประตูก่อนไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
เราไปเปิดฝั่งนู้น
เนี่ยเห็นไหม
เออ
มันกึกกักกึกกักกึกกักเลยเนี่ย
เปิดฝั่งโน้นโอลี่เออใคร
กูเนี่ยกูถือเนี่ย
กูมีแต่น้ำเขียวเพื่อน
ไม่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  ใครวะพี่บึกมึงเหรอเพชร
โอ้ยเสียง ไปละ
ไก่กูแหละพี่บุ๊ค
เอ้ยหลีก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 มึงบอดี้ไมเทคเตอร์กูเหรอ มานี
It looks like you just weakened the monster.
่
Keep it up.
How to speed run
monster ที่เป็นผู้หญิงอีกทีหนึ่ง
มากินสักทีดิ เออดีมากินสักทีโถย เสียงใครตดวะเมื่อกี้อ่ะช่าง
อุ้ยแมงน้ำมันรั่วต้องรีบจิ้มจิ้มจุ่ม
ไก่จ๋าได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
มาแล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างข้างล่าง
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียแม่งวิ่งวิ่งโอ้ยวิ่ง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 เอาละ body block ไอ้เฮียแล้ววิ่งอย่างเร็วเลย
I think she just regained some of her health. Don't let her do that.
ใครถือไก่ดิบวะเมื่อกี้ มึงอะเจ้า
เอาก็มันไล่กูอะ
แย่วะ
ฮะ
มันอยู่มันอยู่ในบ้าน
โอ้นั่นไงเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเลยถอยไปมึงถอยไป
ตั้งแต่ใครถือรูปปั้นเทพธิดาเนี่ย
กูเปล่า
ไป กูกำลังไปอยู่เนี่ย โอ้มันตามมานะ
เอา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  เอาคนตีนเหรอบ้องแม่งคนตีนเหรอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งลุกขึ้นมานะมึง
ตีนเหรอ
ลุกมาแดกไก่กูแล้วลุกมาแดกไก่กูไอ้เวน ถือไก่อยู่ มามามาแดกไก่กูแดกไก่กูลูกมันกำลังแดกอยู่
พวกมึงถือถุงปุ๋ยกันไปยังอะ
แดกใคร อย่างยัง
ยังเหรอเดี๋ยวกูไปรอตรงนู่น
แดกไก่ไปไอ้เวน ขอวนไปตีไก่แป๊บ
อยู่ลูกปุ๋ยไม้ยังกูรออยู่แถวสุสานเนี่ย
กูก็รออยู่เหมือนกันอะ
ใครถือ เบต้าสแมัชนะ
ไปวะ ไม่ใช่กู กูว่าขอตีไก่ก่อนดิเวน
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั้นเดี๋ยวมาหยิบมาหยิบศพจากกูก็ได้
อ่าไปไปกูไปถือไปถือถุงปุ๋ยดีกว่า
เดี๋ยวกูถือปุ๋ยเอง อ่ะไปมึง
อ่ามา
มันอยู่แถวปุ๋ยเว้ยเพื่อน
ถือ ไก่ถือไก่
มาร์คปุ๋ยอ่ะ
โอเคโอเค
ว่า
ในนั้นนะเออหยิบไป
แถวเท
ถามดีกว่าตรงนี้
โอเคคนถือแบบอืม
เฮ้ย ไฮยะเอ้ยมามามาเดี๋ยวกูคุม
มาแล้วมาแล้วไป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 
กูคุมกัน มึงใช่ไหมโน้ตอุดมอะ
อ่ะกูเองแหละ
โอเค
เอเอเอเป็นลมกูเป็นพี่ลำ
โอ้ยถอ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 ย
โอเคโอเคล่อไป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 
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้สัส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 
ล่อไปล่อไปล่อไป
ไป
โอเค
ดีมากดีมาก
ไปไปกูไปจุ่มก่อน
จุ่มจุ่มเร็ว มา พร้อมละ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหเพื่อนกูไม่น่าเลย
โดนยัง
นั่นไงโดนละ
ปวด
โอ้ย
โอ้ย
ท้อง
เฮ้ยไอ้เวนนี่
ใครถือรูปปั้นมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องไปหารูปปั้นก่อนนะ ไม่งั้นมันชุบเพชรไม่ได้
ชุบดิชุบดิชุบได้แล้วนี่
ไม่มันต้องมีรูปปั้น
ชุบได้แล้วนี่
มันต้องมีรูปปั้นไอ้เหี้ยนี่ไม่ฟังกูเลย
ก็ลุกป้ายเนี่ยกูไปแล้วไงก็เดินไปนั่นน่ะที่เกิดแล้วนั่นน่ะ
ฮะรูปปั้นใคร มันไม่ได้หมายถึงปลดล็อกมันต้องมีถืออยู่ในมืออันนึง
เหรอ
มีแหงเลย
เอ๊ะ มันมีแค่เดียวไม่เหรอในเกมอ่ะกูจำได้อยู่
ใช่มันมีแค่อันเดียวแล้วใครถืออ่ะ
ก็เนี่ยกูถืออยู่เนี่ย
ถือมึงก็ไปชุบมันสิ
โอ้โหมุมมอง
ก็ถามอยู่ว่าใครเออใครแม่งมีรูปปั้นใครมันมีรูปปั้นชุบชีวิตมั่ง
โอเคกลับเป็นพี่ร่ำแล้วโอ้มืดเกิน
เอ้ยเอ้ยถุงปุ๋ยหมดแล้วอะ
เออ
ฮะ
ไปหยิบเพิ่มสิ
ถุงปุ๋ยหมดแล้วที่ชุบอะ
อู้อู้มึงมาแล้ว
โอ้โอ้ชิตโอ้โอ้โอ้ชิตโอ้
อู้
อ้าวมึงแตกเร็ว
เรียบร้อย
แตกละ
เฮ้ย
ใครอยากได้ไก่บ้าง
ถุงปุ๋ย ไม่มีใครหยิบถุงปุ๋ยเลยเหรอหยิบถุงปุ๋ยหน่อย
ไปแล้วกูไปรอที่เกิดอยู่แล้ว
เฮียเฮียเฮีย ไอ้สัส
นี่ทำไมแม่งเร็วจังวะ
เฮ้ยแม่งเริ่มไปเนี้ยวเนี่ยไม่นะ
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไปอยู่ที่เกิดเนี่ย
เดี๋ยวละ
ไอ้
อ่ะ
สงสัยบอกไปพูดว่าแม่งไม่ท้าทายดุเลยทีเนี้ย
ที่ที่ชีวิต
เออ
ได้เลยกู
เธออะไรเนี่ย
หยิบไปยัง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 
เฮียไหม
อ่ะกูหยิบก็ได้วะไอ้ที่นี่
เออหยิบไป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 โอ้
มึงเนี่ยขี้ขาดไงไอ้สัตว์
ขี้ขาดที่อะไรเฮียกูหยิบไปตั้งสองรอบแล้ว
ไม่เชื่อไปดีกว่า
เชื่อก็ถามไอ้เพชรดูได้
อีกนุ้ย
โอ้โหมันเดินมาโน่นแล้วไอ้อ้ายเว้นช่วยกูที
อะไรอะโอลาก่อนนะจิ๊บ
มึงมันเหี้ยไอ้หัวควายไอ้สัตว์
ใจเย็น
นะก็มันจ้องกูไอ้เหี้ยมันเห็นไก่ในมือกู
แล้วมันตามมึงไปหรือมันตามกูมาเนี่ยเริ่มงงแล้ว
ไม่รู้เว้ยไปเบต้าสแมัชขึ้นไป
โอ้มันตามมามันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวกูแดกเดี๋ยวกูรับเอง
ไปเบต้าสแมัชเราอยู่ในห้องเท่ากับเราอยู่รอดด้วย
โอ้โห
มึงมันทุเรศว่ะไอ้ที่นี่ เฮ้ยมัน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 กินมึงที่ไหนเพื่อนบอกดี
สุสานเนี่ย
จุบกันดีกว่า
สุสานอีกแล้ว
ไอ้สัสกูไม่กล้าลงเลยแต่ชิบหาย
ชุบชุบชุบ
พอพอพูดว่าจะ speedrun ไม่ท้าทายเป็นไงล่ะสมใจอยากพวกมึงเลยไหม
ไอ้เหี้ยแม่งดุกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์
แม่งดุว่ะไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อเลยโอ้ยขอไปเอากระทะก่อนไอเวนโอ้
ไม่เหรอ
เฮ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้
โดนทุกรอบเลยเนี่ย
ไอ้เจ้าโดน ไอ้เจ้าโดนรวบอีกแล้วจานเจ้าโดนอีกแล้วกูไปละจานเจ้าฝันดีนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัสอะไรกูเหี้ย
เออ โอ้โหเพชร
เราจะจดจำ
โดนอีกแล้ว
ที่ทำไมแม่งดุจังวะไอ้สัตว์
นี่มันดุยังวะ
ดุกว่าสัปดาห์ก่อนเออ
ไม่พวกเราอ่ะพวกเราแบบไอ้นี่ไง
ดุเหี้ย
พวกเราอ่อนซ้อมเลย
แต่พูดถึงเรายังไม่เคยเห็นฉากยกตีของไอ้นี่มาก่อนเหมือนกันนะ
เออเอาเหรอจะเอางั้นเหรอ
ก็จริงกันใช่ปะล่ะแบบเรายังไม่เคยเห็นฉากยกตีไอ้หนูอ่ะ
มึงจะ อ๋อ
อีแม่มดอะเราดูแล้วอีตุ๊กตาเรารู้แล้ว
ไปเท่าตานหมดไปกลายเป็นหนูถูกมันเอาจับไปต้มจับไปเผา
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
เออแต่ไอเนี่ยไอเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะอีเจ๊เนี่ย
อืม เออถ้าเราเราแบบเราแพ้มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นฉากนี้เหมือนกัน
เออว่ะ
ลองไหม เอ้ยอ้าวบ้องกับบัตบ้องเก่งเหรอครับป้าเก่งนะเหรอเก่งนะเหรอป้าเก่งนะเหรอป้า
หึ ยัง
ปลาลุกขึ้นนะ
บ้องบ้อง
ว่าเหรอ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
บ้อง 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 อะไรป้าบ้อง บ้อง
เดี๋ยวก็กลายเป็นศพหรอกมึง
ใจเย็นเมือง
เฮ้ย
พาโดนกูบ้องมาแล้ว ทำไมว่าแม่งแบบมีใครไปบอกเขาว่าแบบเอ้ยเฮียคนไทยบางกลุ่มมันบอกว่าไม่ท้าทายก็เลยแบบจัดมาให้กูแบบเน้นๆเลยวะเนี่ย
เอ้
เน้นไหมละมึงงานนี้
ยไอ้ยา เอาไงเว้นกูอีกแล้วใช่ไหมกูอีก
ไอ้ยาโอ้ my god
ไฮยาถุงปุ๋ยโอเค
โป้ยถุงโป้ยหยิบถุงโป้ยหยิบถุงโป้ย
หยิบกันไปหยิบกันไปหยิบกันไปกันเลย
มึงนำมึงนำไปเลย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 
เฮ้ย
เชื่อดิมันจะเล็งคนถือถุงปุ๋ยอ่ะมึงเชื่อดิ
ไม่ไม่มัน
ไม่รู้
มันถือไก่เอ้ยระวังซ้ายมาละมาละมาละถอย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 
โอ้ถอย ถอยละครับถอย ถอยละจ้ะแม่ถอยจับจับถอย
เราต้องเข้าไปในบ้านนะแล้วก็
อ้อมใช่ไหม
อ้อมขวา
ได้ได้ได้
ไปไหนวะ
มันอาจจะอยู่ตรงนู้น อยู่อีกทางหนึ่งไงล่ะ
เอ้ย ไม่ได้ยินเสียงมันข้างบนวะ
เป็นจังหวะ
จุ่ม
ตุ่มเลย เอาไงจะเอาฉากแตกหมดไหม
ยาย เอาไงเพื่อน
เอาดีไหม
กู
ปวดท้องอยู่ตอนเนี้ยตัวละครกูเนี่ย
เอาจังเลย
เอาเอางี้เอางี้เอาเอางั้นก็ได้เอางั้นก็ได้
เหรอ เอาเอาฉากฉากฉากจบแบบโดนยกตีนะ
เออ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 เอางั้นก็ได้เออ
มา กูเป็นวิญญาณลองรออยู่ตรงนี้อ่ะ
ไอ้ไง
ยืนคอยแล้ว
นี่ไงหมั่นไส้
ยืนคอยไปแล้ว
รออยู่แถวสุสาน
หมั่นไส้บง บงหนึ่งมงถิงมงถิงมงมงถิง
ยืนคอย
เออ
มง
อะไรเดี๋ยว
มงถิงมงอย่า โอ้ยโดนยายจูบ เดี๋ยวนะฮักจูบปาก
ฉันคือคนสุดท้าย
นี่แม่งวิ่งไม่ได้แม่งเดินได้อย่างเดียวแต่ตอนเป็นหนูแม่งวิ่งโอ้โหแล้วภาพแม่งอย่างกว้างเลยแม่งเหมือนแบบกูแบบวิ่งอยู่อ่ะโอ้ย
จริงมันวิ่งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมากินกูในสุสานเนี่ยอยู่ไหนวะยาย
ไม่มึงวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
เอา
อยู่ในโรงนาอยู่ในโรงนา
มันวิ่งเลย
โอเคมา
วิ่งจัดตอนนี้
อ่ะแพ้หมดเลยอ่ะ
ไปไปไปอยากรู้อยากรู้อยากรู้อยากเห็น
ไหม ยายอยู่ไหน
ชนะมาสองรอบแล้วอยากเห็นว่าแบบแพ้เป็นไง
ไหนยายอยู่ไหน
วิ่ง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 
วิ่งจัดเลยอะตอนนี้ไอ้เหี้ยโคตรวิ่งเลยล่ะโอ้ยเดินกัน
เออเหี้ยอุ้ยภาพแม่งอย่างใหญ่เลยเหี้ยอย่างกว้างเลยแกน
อ่ะ
โอ้ยัง
เอ็กแกนวายแม่งรวนไปหมด
ตีตี ตี
อ่ะโอเคเป็นยังไงดูส
แตกิหมดเลย
เฮียเอาไม่ไหวเลย
อืม
everyone is too
Everyone to we to continue
เฮียอะไรวะ
อาหารว่างของยายเขาไง
เฮ้ย
เอาอุ้ยยายแดก แดกเรา
เฮ้ย
แดกนั่นเองพูดง่ายๆ
เออแค่นั้นแหละ
โอเคจบแล้วเออ
โดนแดก
อยากรู้แค่นี้แหละ
พอเนาะ
แค่นี้แหละ